นี่ เออ ไม่เห็นแป๊บเดียวเองเพื่อนๆแอปเปิลยายจะสุกแล้ว ดูนี่ ดู โอ้โห สะออนเด้ เพื่อนๆ เอ้ย ผ้าพันคอมีกระเป๋า เด้อเอ๊ ผ้าพันคอมีกระเป๋า สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้ามาทำไมมาทำไม วันนี้จะพาเดินชมผลไม้นะคะ มาดูว่ามีอะไรสุกมั่งแฟนยายตัดหญ้าเสร็จพอดีเลย ดอกชบานะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันอากาศหนาว เอ่อสิบแปดองศาตอนนี้สิบแปดองศา ยายเช้าเช้าชอบจามน่าจะเป็นภูมิแพ้แล้วแหละยายเนาะจามพอจามแล้วก็น้ำตาไหลเนี่ย แล้วก็ตาก็จะออกบวมๆนี่ <laughs> เช้าเช้า หรือมันอ้วนก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่นะคะองุ่น องุ่นยายมีอยู่เจ็ดสายพันธุ์นะคะ ตรงที่ยายนั่งไลฟ์สดวันนั้นอุ้ยมี เอฟ ซี บอกว่าอย่าไปจับ ยายไปจับมัน ขึ้นราเลยเพื่อนๆเนาะสวยไหมเนี่ย แฟนยายไปตัดหญ้าเสร็จแล้ว ตัดตั้งแต่เช้าโอ้เป็นชั่วโมงแล้วแหละเพื่อนๆนี่ดอกชบาสวยไหมอันนี้อัปเดตรอบๆบ้านก่อนนะ รอบๆบ้านก็จะประมาณนี้ตอนนี้ ปีนี้ติดเยอะอยู่แต่มีอยู่ต้นหนึ่งไม่ติดติดเยอะอยู่แต่ว่า ยายกลัวเห็นกลัวแบบว่าเห็นไหมมัน เริ่มเป็นโรค เป็นแล้วต่อไปปีไปมันก็เป็นไปเรื่อยๆอันนี้เอ่อองุ่นไร้เม็ดนะคะ มันเป็นขึ้นราเนาะ แต่ก่อนเนี่ยอย่างนี้ไม่เป็นไรเนี่ยนี่นี่อย่างนี้เห็นไหมอยู่ๆก็หายปีที่แล้วไม่มี ใบเป็นที่ใบเนี่ย เนี่ยขึ้นราที่ใบแต่อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่ามันเป็นที่ลูกมันนะนะ นนอยู่ข้างหน้ายายไม่ได้ถ่ายให้ดูอยู่ข้างหน้า มันจะเป็นลูกสีดำๆนะแบบนั้นมันเป็นรา เสียหายนี่ไงเพื่อนๆเห็นไหม นี่ สีม่วงสุกก่อนเพื่อนนะคะอันนี้ นี่ นี่มาตัดใบออกกันนะคะวันนี้ ลมเย็น วันนี้อากาศหนาวหน่อย อันนี้ไร้เม็ดนะคะ ไปเอาแบบเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวมัน ว่าจะพาไปดูข้างหน้าด้วยจะไปเก็บผลไม้ จะไปดูเอ่อลูก ลูกพรุนจะไปดูลูกพรุนด้วย องุ่นให้ดู กีวีลูกเล็กนะคะเดือนกันยาสุกนี่ไม่เยอะไม่โตสักที นะ กีวีลูกเล็กนะคะเพื่อนๆ นี่อันนี้จะได้โอ้มันสุกแล้วนี่นะ เอ้ย ดู ดู กิ่งมันอ่อนลงมันหนักมันหนักนกมากินของยายไปยายไล่ทุกวันนี่เห็นไหมนี่ นกมากินหมด เนี่ยนี่เห็นไหมเหลือแต่นี่มันสุกแล้วนี่นาเดี๋ยวมาเก็บ ไปทำน้ำผลไม้หรือทำแยมดูดินี่สวยไหม บำรุงเลือดบำรุงเลือดมันออกฝาดฝาดนะคะเพื่อนๆเปรี้ยวๆฝาดฝาด แต่ถ้าไปทำแยมผสมกับ เขาบอกว่าทำแยมผสมบลูเบอรี่อร่อย เพื่อนยายบอก ฝรั่งเขาชอบมากเลยตอนแรกยายไม่ชอบเลยมันไม่ค่อยอร่อยแต่ฝรั่งเขาบอกประโยชน์เยอะเพื่อนยายเขาปลูกกันคนละสองต้นสามต้น เดี๋ยวยายจะลองขยายพันธุ์ดู นะเอาไว้ทำน้ำผลไม้เราไปผสมกับกูดเบอรี่อะไรมันก็น่าจะอร่อยนะถ้าคือแบบว่ามันไม่ค่อยอร่อยแต่ว่ามันประโยชน์เยอะเราก็ เอาไว้ไปผสมกับแบล็คเบอรี่อะไรเงี้ยทำน้ำมานะ เขาไม่ได้กินเปล่าๆนะกินสดๆเขาไม่กินตอนแรกยายไม่รู้ยายเก็บไปกินเปล่าๆแต่มันออกฝาดๆเปรี้ยวๆหวานๆฝาดๆเนาะอืม มันก็กินได้อยู่แต่สำหรับฝรั่ง เขาว่ามันไม่อร่อยมันออกฝาด ถ้าไม่เดินมาก็ไม่รู้นะว่าสุกแล้วเดี๋ยวอีกสองสามวันเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เนาะ <laughs> หม่อนใหญ่เป็นยังไง <laughs> วันนั้นมาดึงออกนนต้นน้องมาดึงออก นี่ชบาต้นนี้ยายมาขุดตั้งนานแล้วหลายปีแล้วขุดไม่ได้ดูดิ อุ้ยออกดอกสวยมากเลย <laughs> เหมือนกับนกเขาคาบมาอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเนาะ เขาก็มาขึ้นสวยเนาะ เอ้ยนี่อยู่ในดงนี้น่าเสียดาย ยายขุดไม่ได้ตอนนั้นน่ะ ต้นมันลึกเอ้ยมาอยู่ในซอกในมุม ในดง นี่แบล็คเบอรี่ยายว่าจะพาเก็บแบล็คเบอรี่พอดีเดินมาแฟนยายเครื่องตัดหญ้ามีปัญหา <laughs> ก็มัวแต่ดูเครื่องตัดหญ้า เลยจะเที่ยงแล้วไม่ได้เก็บเดี๋ยวค่อยพาเก็บเนาะ นี่ นี่ เครื่องตัดหญ้ามีปัญหาอีกแล้วเพิ่งซื้อมาเองไอ้นั่นอะไอ้ที่ตัดหัวมันน่ะ ใช้ไม่เป็นของใหม่ <laughs> นะ นี่ แบล็คเบอรี่ไปไปต่อจริงๆยายจะพาไปดูลูกพรุนแหละนี่ อันนี้ก็มันมาขึ้นเองนะคะนี่ ขึ้นเอง ดูเพื่อนๆนี่ ที่ยายพามาเก็บไปดองวันนั้นหูยดูดิ ดูเอานะ <laughs> มันเน่าดูดิยังไม่สุกเลยข้างล่างนี่ ฝนมันตกเยอะเพื่อนๆเนาะ เน่าเต็มต้นเลยนี่ ดูดิ ต้นลูกแพรก็ดู ป่วย ใบ นี่ไงแฟนยายตัดแถวแถวนี้นี่ นะโอ้แอปเปิลลูกใหญ่แล้วว่ะเพื่อนๆนี่โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้ ดูดิมันมันติดมาเยอะนะเพื่อนๆนี่ดูเอาเด้อ ดูมือยายสิ โอ้ยเบลอเลย มันอยู่ที่พันธุ์เลยแหละพันธุ์ลูกใหญ่ลูกไม่ใหญ่โอ้ยลูกนี้ เพื่อนๆดูลูกนี้อยากให้ดูจังเลยดู โอ้ ยใหญ่มากเลย มันติดน้อยๆอย่างนี้มันมันยิ่งใหญ่เนาะมันติดน้อยๆนี่จะสุกแล้วแอปเปิลนี่ โอ้ต้นนี้ดอก <laughs> โอ้ยไม่เห็นโอ้ยหักอีกแน่เลยกิ่งต้นนี้ อุดา ดู กิ่งเล็กนิดเดียวเองโอ้ยโอ้ยจะหักแล้วนี่ ดูดิ ไม่เหลือหรอกนี่ ไม่เหลือ ดกเกิน นี่ เออ ไม่เห็นแป๊บเดียวเองเพื่อนๆแอปเปิลยายจะสุกแล้ว ดูนี่ ดู โอ้โห สะออนเด้ เพื่อนๆเอ้ย เนาะ อุ้ยสะออนแอปเปิล สะออนแอปเปิล <laughs> มันไม่ติดหมดทุกต้นแต่ว่ามันบางติดก็ดกบางต้นก็ไม่ดกเนาะปีที่แล้วดกทุกต้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโน่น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  โน่นมาทางนี้หน่อย อย่าแต่ไปสะออนแต่แอปเปิล มันจะสุกแล้วเพื่อนๆแทนแทนแทน อุ้ยดูเอาดูเอาเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงจะเห็นหรอก นี่ ดูเอาอีกสักหน่อยก็คงจะเห็นหรอก ตอนนี้มันมองไม่เห็น ตอนนี้มันมองไม่เห็นมันต้องเปิดดูอุ้ยกิ่งหักอีกแน่เลยเพื่อนๆเลย กิ่งหักอีกแน่เลยดูดิ โอ้ยมันมองไม่เห็นนะแดดก็ส่องด้วย นี่นี่จะเปิดให้ดูเปิดพระอบออกมาก็จะเห็นลูกพรุน นี่ รอให้มันม่วงกว่านี้ก่อนรอให้มันม่วงกว่านี้ก่อนนี่ ดูเอาเด้ออุ้ย ฮักฮักฮักกิ่งนี้ กิ่งนี้ฮัก ว่าจะไปดูพรุนอีกตัวหนึ่ง <laughs> พรุนที่มันจะสุกไปไปเดี๋ยวคลิปยาว เนี่ยตรงนี้ที่ยายมานั่งกินแอปเปิลช่วงหน้าหนาวเนี่ย นั่งกินแอปเปิลในโดในในหิมะ แฟนยายตัดกิ่งออกหมดแล้ว <laughs> ตัดกิ่งเตี้ยๆออกหมด นี่ต้นนี้น่าจะอร่อยแล้วแหละแอปเปิลต้นนี้เพราะว่าต้นนี้มันจะอร่อย เนี่ยมันจะสุกแล้วน่าจะหวานแล้วแหละนี่ น่าจะหวาน กรอบนะ ยังเปรี้ยวอยู่นิดนึง ยังไม่หวานเต็มที่ วอลนัทวอลนัท อ่ะ นี่ยายจะมาดูพรุนต้นนู้น <coughs> ต้นนี้เก็บไปหมดแล้ว นี่ นี่นี่นี่มาดูต้นนี้ มันก็โอ้มันเริ่มแดงแดงเหลืองเหลืองแล้วฮะ มันเริ่มแล้วเพื่อนๆมันเริ่มเหลืองเหลืองแดงแดงแล้วอู้แต่เน่ามากเลยอะ นี่ ดูดิ นี่ต้นนี้ดก ต้นนี้ดกแต่ว่าโอ้โหเพื่อนๆดูเอาอ่ะดู โอ้ยมันมองไม่เห็นแต่เดี๋ยวยายจะเก็บให้ดู นี่ เน่า ดูผึ้งเออ นี่ ผึ้งเจาะเน่าโอ้ยเสียดายเนาะ ลูกบักเอบบักเอฟเลย อืม ตอนนี้ออกเยอะอยู่นะนี่ เยอะอยู่ แต่มันเน่าอ่ะเพื่อนๆ เออ เฮ้ยนี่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  นี่สุกอันนึงนี่ เดี๋ยวยายจะเก็บก่อนนะ โอ้ยหนอนมันเจาะ นึกว่ามันสุกไม่ใช่หนอนเจาะ นี่ต้นนี้ก็คล้ายๆกันอยู่นะแต่ไม่ไม่ไม่ค่อยดก นี่ไงเน่าเลยมั้งโอ้เที่ยงแล้วเพื่อนๆนี่ไงเน่าอีกเห็นไหมอู้อดกินเลย ส่วนอันนี้พรุนหวานเจี๊ยบนี่ อันนี้ก็ไม่ค่อยติดเลยนี่ ติดแค่ไม่กี่ลูกเอง พรุนหวานเจี๊ยบนะคะอันนี้ <laughs> ติดแค่กิ่งนี้กิ่งเดียว ระฆังดังฮี่พรุนสีเหลือง เก็บไปอีก สุกหมดแล้วมั้งนี่ โอ้ยไม่ได้เอาอะไรมา <laughs> ไม่ได้เอาอะไรมาเพื่อนๆว่าจะมาถ่ายอย่างเดียว ว่าจะมาถ่ายคลิปอย่างเดียวเพราะว่ามันจะเที่ยงแล้วไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บผลไม้ เนาะ ไปเพื่อนๆโอ้ยโอ้ยมือหนึ่งก็เต็มใส่อะไรล่ะทีนี้ กับ <laughs> เฮ้ยลืมไปไอ้นั่นยายมีกระเป๋า <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดู <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดู ให้ดูนะ <laughs> ผ้าพันคอมีกระเป๋า <laughs> เด้อเออผ้าพันคอมีกระเป๋า <laughs> โชคดีไป แอปเปิลสีม่วงนะคะเออเริ่มจะสุกเหมือนกัน เนาะ ให้ดูตรงนี้อีกนิดนึงก็จะไปละกลับบ้านละไปทำกับข้าวกินนี่ จะสุกแล้วนะคะลูกแพร ลูกแพรเอาดูดูดูผลกระทบ นี่นะคะผึ้งมาเจาะ เจาะปุ๊บเดี๋ยวก็จะมีจะเน่าเน่าจะเน่าแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย เจาะทิ้ง ผลกระทบเยอะแยะเลยโน่นอีกอีกอีกอันหนึ่งเห็นไหมเนี่ย เอ้ย นี่อีกอันหนึ่งเอ้ยนี่ อึดได้ท้า เก็บทิ้งไปให้มันเบาๆเนาะนี่เดี๋ยวจะไปกินดูมันก็ตอนนี้คล้ายๆฝรั่งนะรสชาติตอนนี้ ป้าเพื่อนๆแค่นี้แหละเนาะ คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาด <laughs> เข้าสวนครั้งต่อไป เนาะ